ก็เป็น ผมผ่าครึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยผ่าครึ่งนะครับ กุ้งผ่าครึ่งสองตัวแล้วก็ ไม่ได้ผ่าครึ่งอีกสี่ตัวนี่ครับเพื่อนๆเป็นยังไงนี่เริ่มเป็นตาแซ่บแล้วนะเริ่มเป็นตาแซ่บแล้วนะครับ เห็นปะ โอ้เริ่มเป็นตาแซ่บแล้ว กำลังเหลืองห่วยๆเลยเนี่ย อืมดูครับ อืมยังมีควันอยู่เลย นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มีโอกาสพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมอีกแล้ววันนี้เห็น กำลังเนี่ย จุดไฟเตาควันกระโหมงเลย <laughs> จุดไฟเตาควันกระโหมงเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยเตาเนี้ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาจี่ข้าวจี่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าข้าวจี่วันนี้จะอร่อยขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวกำลังก่อไฟนะครับ เดี๋ยวไปก่อไฟต่อนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆจี่ข้าวจี่นะครับวันนี้ลุยเลยนะ ก่อไฟก่อน ควันเข้าตา ใส่ถ่านลงไปก่อน โอเค ใส่ถ่านลงไปแล้ว ใส่ถ่านเรียบร้อย ไว้เติมสักหน่อย เดี๋ยวรอให้ถ่านพอดีเดี๋ยวเราจะเริ่มจี่ข้าวจี่กันนะครับ จี่ข้าวจี่แสนอร่อยวันนี้ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราจะเอาตะแกรงลงก่อนนะครับเพื่อนนี่ตะแกรงของเรามาแล้วมาปึ๊บนี่ เดี๋ยวนี้จะเริ่ม ไฟยังร้อนอยู่เราก็ได้นี่ กุ้ง เนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มจี่กุ้งกันก่อน ระหว่างที่รอ ไฟเดือดเดือด เดี๋ยวเราจะเริ่มจี่กุ้งกันก่อน จี่กุ้งก่อนเลยนะ เพราะว่าไฟยังแรงอยู่เดี๋ยวค่อยจี่เดี๋ยวค่อยตามมา ทีหลัง นี่ ไฟอ่อนๆก่อนก็จี่ นี่ กุ้งตัวโตๆ เดี๋ยวเราจีกุ้งก่อนไฟแรง เราก็จีกุ้งก่อนนะครับ กุ้งของเราก็เป็นกุ้งแบบ ช่วงนี้ก็คนละครึ่งนะ เนี่ย ช่วงนี้เป็นกุ้งคนละครึ่งนะ <laughs> โลละสองแปดศูนย์นะ โลละสองแปดศูนย์นะครับเพื่อนโอ้ ไฟ ไฟแรงก็ยังจีข้าวจีไหมนะ อันนี้ก็เป็น ผมผ่าครึ่งนะครับเพื่อนเนี่ยผ่าครึ่งนะครับ กุ้งผ่าครึ่งสองตัวแล้วก็ ไม่ได้ผ่าครึ่งอีกสี่ตัวนะเพราะว่า เราไปซื้อมาจากตลาดนะ ก็ ซื้อมาครึ่งโลนะเพื่อนซื้อมาครึ่งโลก็ได้กุ้งสิบสองตัว ตัวใหญ่พอสมควรนะ หอมเลย เนี่ย ดูความน่าอร่อยนะ นี่ครับ อืมดูครับ กุ้งตัวขนาดนี้เนื้อกำลังดีเลยนะครับ เนื้อกำลังฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆกุ้งของเราก็ได้สุกแล้วนะโอ้โหตัวนี้กำลังฉ่ำๆเลยนะเพื่อนๆเนื้อนี่ เนื้อสดใหม่มากนะครับ อันนี้ก็ พอดีสุกแล้วนะ ไม่ต้องเอา เอาเกรียมมากนะครับ แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเรา เอาใส่จานเดี๋ยวเราจะเริ่มจี่ข้าวจี่กันเลยนะครับ ระหว่างที่กุ้งสุกแล้วนะ เพื่อน ครับเพื่อนๆตอนนี้กุ้งของเราก็ได้สุกแล้วนะ เดี๋ยว อืม กำลังพอดีนะนี่ครับ สุกกำลังดีนะครับ นี่ สุกกำลังดีเลยนะ นี่ครับ ส่วนตัวไฮไลท์นี่เนี่ย ว้าวดูครับ นี่นะครับ ถ่ายเพื่อนๆชม โอ้ดู ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ กุ้งของเราก็ได้สุกแล้วนะ เดี๋ยวรอจีข้าวจีกันต่อนะครับสำหรับเตานี้นะครับ นี่เพื่อนๆคิวต่อไปก็จะเป็นข้าวจีนะ นี่ข้าวจี ก็จะปั้นเป็นก้อนแบบนี้นี่ อันนี้ก็ไข่ที่เราเตรียมไว้นะ นี่ข้าวจีปั้นแบบนี้นะพอดีนะ นี่ใส่ลงไป นี่ นี่น่าจะได้หาปั้นนะ ไฟก็เริ่ม อ่อนลงแล้วพอดีแล้วไฟอ่อนนะ นี่โอ้ เดี๋ยวเราเริ่มจี่ข้าวจี่กันเลยนะครับโดยมี มื้อนี้จะท่าไข่นะครับนี่ท่าไข่ แล้วก็ทานกับกุ้งนะครับรอชมนะครับผมว่า ข้าวจี่ของเราจะน่าอร่อยขนาดไหนนะ นี่พอได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวก็จะ อืม ทาไข่ลงไปนะครับ อืม แบบนี้เลย ทาไข่ ราดไข่ลงไป อืม หอมแล้ว หอมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ จุ่มไข่เลยนะครับบนนี้ จุ่มเลย จุ่มเลย เป็นข้าวจี่สีทอง ข้าวจี่สีทอง โอ้ ข้าวจี่ทำกินเองอย่าไป อย่าไปทำบางนะครับ <laughs> เอาแบบหนาๆไปเลย จุ่มแล้วก็จะเป็นข้าวจี่สีทองนะ อืม อืม ก็จะได้ยินเสียงไข่ละ โอ้ พอเราจุ่มแล้วเราก็ต้องรีบพลิกหน่อยนะเพื่อน เพราะว่าไข่เขาจะไหม้เร็วนิดนึง ตอนนี้จุ่มก่อนเพื่อนก็ต้องลองพลิกดูก่อน นี่ อืม ป้องกันไม่ให้มัน มันไหม้เร็วอ่ะ อืม เห็นไหม เพื่อนก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว นี่เริ่ม เริ่มเป็นสีเหลือง พลิกไม่ให้มันย้อยเร็วนะครับ นี่เริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็จะน่ากินกว่านี้ นี่ครับเพื่อนเป็นยังไง นี่เริ่มเป็นตาแซ่บแล้วนะ เริ่มเป็นตาแซ่บแล้วนะครับ เห็นบ่ โอ้ เริ่มเป็นตาแซ่บแล้ว กำลังเหลืองห่วยๆเลยเนี่ย โอ้ ข้าวจี่ท่าไข่นะครับ นี่ อุ่นๆ ร้อนๆนะ กับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้สุกแล้วนะ นี่เห็นป่ะ ข้าวจี่
จะชื่อร้าน
ข้าวจี่ อืม ข้าวจี่ท่าไข่ร้อนๆนะครับ แล้วก็นี่ ทานกับกุ้งตัวโตๆนะครับ นี่หอมๆนะ อืม เป็นตาแซ่บนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชิมให้เพื่อนๆชมนะครับ ปิดท้ายนะครับเพื่อน ครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ข้าวจี่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนี่ข้าวจี่นะครับข้าวจี่แสนอร่อยนี่ฮ้อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งที่เราย่างนะ อันนี้มีทั้งกุ้งเป็นตัวนะ มีทั้งกุ้งเป็นตัวนะครับ แล้วก็กุ้งที่ลองผ่าครึ่งดูนะ เพื่อนอร่อยๆ เดี๋ยวจะมาหาข้าวจี่ให้เพื่อนๆได้ชม อุ้ยข้าวจี่ร้อนๆ นี่นี่ดูเพื่อนๆนะดูครับยังมีควันอยู่เลย นี่ครับ อากาศหนาวๆทานข้าวจี่ร้อนๆนะอืมหอมไข่มาก วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวจี่ด้วยกันนะครับ ข้าวจี่ของเราอร่อยพอดีนะครับ ทานร้อนๆ อากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ ก็เหมาะมากนะครับ รวมถึงมีกุ้งนะครับ ให้เราทานด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ลาไปด้วยข้าวจี่ร้อนๆ อร่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ